สวัสดีครับ สมาชิกกลุ่มศรัทธาวัตถุมงคลแห่งสยามประเทศ วันนี้ชมเนื้อหามวลสารพระสมเด็จกันนะครับ เป็นเนื้อที่ค่อนข้างจะหายากอีกเนื้อหนึ่งนะฮะ เนื้อหามวลสารเม็ดละเอียดนะครับเขาเรียกเป็นเนื้อแก่กล้วยนะฮะบางคนก็ ผมมองว่าเป็น เทียนไขด้วยนะฮะ ดูนะฮะมวลสารเล็กๆซึ่งสวยงาม หาดูชมได้ยากเลยนะฮะผมเองก็ได้มีโอกาสได้ ทำวิดีโอเพื่อจะให้ทุกท่านได้ศึกษา หาความรู้ไปด้วยกันนะฮะมีนะฮะ มวลสารใช่ไหมฮะสีเขียวก็มีนะฮะ เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดเขียวเม็ดขาวนะฮะตามสูตรเลยดูการหดของซุ้มนะฮะ ดูพระพักเป็นผลมะตูมนะฮะองค์นี้จะเป็นเกศจรดซุ้มเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูนะฮะดู ความเก่าที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะฮะ ดูง่ายนะฮะเป็นพระที่ดูง่ายก็เอามาแชร์กันนะครับให้ทุกท่านได้ดู หลังจากที่ เรามีพระเราได้ศึกษาแล้วก็เกิดเป็นองค์ความรู้นะฮะก็อยากจะเอามาแชร์แล้วก็แบ่งปันให้ทุกท่านได้ชมพระบารมีกันนะครับ ดูนะฮะดู ซอกแขนนะฮะแขนต่างๆนะฮะ การงอกของปูน ยังไงก็มีปูนเบือกหอยผสมนะครับ นี่ดูด้านหลังนะฮะมวลสารก็อย่างที่บอกนะฮะ มีกรวดเม็ดทรายนะครับ กรวดหรือเม็ดทรายนะฮะก็มากรองมา ปลุกเสกด้วยนะครับไม่ใช่เอามาเฉยๆนะฮะมาปั้น นวดเข้ากับมวลสารอื่นๆนะฮะ ก่อนที่จะเอามา ใส่แม่พิมพ์นะฮะดูเศษพระซุ้มกอเห็นไหมฮะมวลสารพระซุ้มกอ เป็นพระแท้แลง่ายนะฮะ ก็ให้ทุกท่านได้ชมและก็เอาไว้ ศึกษานะครับเผื่อไปเจอนะก็สามารถที่จะเก็บเช่าบูชาได้เลยนะครับ วันนี้เราดูพระเราดูที่เนื้อหามวลสารก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูแม่พิมพ์นะครับ เพราะแม่พิมพ์มีเป็นหมื่นๆแม่พิมพ์นะครับ แต่เนื้อหามวลสารเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่มีมวลสารนะฮะก็จะไม่สามารถที่จะสื่อถึงสมเด็จพุทธจารย์โตได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีนะดูนะฮะความสวยความ เป็นธรรมชาตินะฮะการ งอกการหดการเหี่ยวการยุบนะฮะ มีให้ดูครบเลยนะครับมวลสารละเอียดนะฮะสวยงามนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าทุกท่านชอบก็ กดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe กดติดตาม นี่นะฮะด้านข้างขอบข้าง ซึ่งเป็นพระที่ ตัดตอกนะฮะตัดด้วยตอกนะฮะสวยขอบปิดนะครับ วันนี้ดูกันพอเป็นกระแสนะครับพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ บารมีพระคุ้มครองครับ สวัสดีครับ